คือเมืองนอกกับเมืองไทยต่างกันคือ เมืองนอกเขาจะดูคู่มือก่อนขับรถ
อ่า
เขาจะให้เคลียร์ก่อนที่จะเอาไปขับ คานหน้าของรถคันนี้ไม่มีตุ๊กตาคานหน้านะครับ เป็นแบบห้อย ห้อยนะครับ เป็นแบบห้อยเลย เห็นไหมไม่มีตุ๊กตาคานหน้า เห็นนะ ยาวมายาวมาแล้วก็มีติ่ง ติ่งที่เหมือนจะใส่ตุ๊กตาคานหน้าแต่ไม่ได้ใส่
อืม
แต่ว่าเขาจะมีรอระบบรองรับ น้ำหนัก ผมไม่รู้ว่าเขาใช้ภาษาเรียกว่าอะไร แต่ถ้าเป็นจอห์นเดียร์เขาจะเรียกว่า Triple Link Suspension ก็คือ ระบบซับแรงกระแทกโดยมีกระบอกไฮดรอลิกตรงนี้ เห็นนะ ทุกอย่างเนี้ยมันจะเหมือนซื้อรถสปอร์ตคือเราต้องซื้อเพิ่มทุกอย่าง เบาะเนี้ยเบาะผมนั่งเนี่ยก็ต้องซื้อเพิ่ม
อืม
command arm ต้องซื้อเพิ่ม เกียร์ต้องซื้อเพิ่ม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะฮะ นี่เห็นไหมช่อง Tractor BOYz วันนี้พาแทรกเตอร์โอมมาที่ ตลาดแทรกเตอร์
ครับ
เปิดซิงเปิดซิง
เปิดซิง
เปิดซิงวันนี้เปิดซิงแทรกเตอร์โอมครับให้มาแบบว่า
ถึงขั้นได้เอาน้ำลายโปะเลยอ่ะเสียบไม่เข้าอ่ะ
เอางั้นเลยเหรอ ดูหนังโป๊บ่อยนะเราเนี่ย ไม่ดูหนังโป๊ไม่รู้นะฮะ โอเค เราอยู่ที่ตลาดแทรกเตอร์ชลบุรีนะครับอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีเฮ้ย อำเภออะไรสักอย่าง อยู่ชลบุรีแล้วกันอ๋ออำเภอเมืองชลบุรี
อืมชลบุรี
เนี่ยครับ มีรถแทรกเตอร์เก่านอก ผมมาเยือนเป็นครั้งที่ สามครั้งที่สามครับสำหรับที่นี่ ครั้งที่สามหรือครั้งที่สี่มีรถแทรกเตอร์เก่านอก ก็มีเจ้าของละหลายคันนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ไม่กี่คันนะ แล้ววันนี้ก็จะมานำเสนอรถแทรกเตอร์ที่มันเป็นรถที่ใหญ่ ใหญ่ของนิวฮอลแลนด์รุ่นใหม่กันบ้าง ก็ให้เห็นหลายคันสภาพของแต่ละคันเอาพวกบ้านๆก่อน นี่6640นะครับ
อืม
น็อต5นะครับ น็อต5เห็นไหมน็อตมันไม่เหมือนกันเห็นไหม
อืมอืมอืมน็อตมันแน่นน็อตอยู่
น็อต 5น็อต 10น็อต8มีหลายแบบครับ
อ่า
นี่640น็อต5นะครับ สภาพนี่คือเป็นราคานะพี่น้อง แต่ละคันที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นราคากันหมดเลย คนนี้ก็เป็นราคาครับ 4,600ครับคันนี้
4,600นี่มันกี่แรงม้า
เครื่อง3สูบไหมคันนี้ เลข4จะเป็น3 สูบ
น่าจะ อ๋อสี่สูบเหรอ
3 3 3ตั้งแต่เลข4ลงไป เลข4,600 3,600พวกนี้จะเป็น3สูบ
อืมไม่สี่ลงไป
อันนี้ก็จะเป็น 3สูบ ถ้าเป็นพวก5,000ก็จะเป็น4สูบ
ก็ประมาณกี่แรงม้า50แรง
ก็น่าจะประมาณ50แรง
อ่า
50-60แรงประมาณนี้ คันนี้นะครับ นี่เก่านอกเป็นราคานะคุณ มองอย่างนี้ไปนี่คนไม่รู้นี่คิดว่าเป็นขยะนะแต่คนรู้นี่คือเป็นเงินทั้งนั้นนะที่เห็นอยู่เนี่ย นี่ครับ นี่ดูยางตรงนี้ซะก่อน ยางเรเดียนครับโค้งกว้างมากๆกว้างจริง และไฮไลท์ที่อยากให้ดูครับก็เป็น New Holland ตัวใหม่ ตัวที่เรียกได้ว่าสวยอ่ะ มันเป็นรถที่อยากให้หลาย ๆ คนได้มาลองดูกันบ้างนะฮะ นี่นั่นก็คือนี่ครับ New Holland T6080 นะครับ แรงม้าก็อยู่ประมาณ 180 กว่าแรงนะ เป็นเครื่องแบบ common rail นะครับ ดูดิ เดี๋ยวรอเฮียแกมาก่อน ผลิตที่ไหนวะ ผลิตอังกฤษนะครับ UK ตัวนี้ UK เลยผลิตอังกฤษ ส่วนใหญ่แล้วที่มีสติ๊กเกอร์คาดอยู่ข้างบนที่เป็นธงชาติอังกฤษอ่ะ ส่วนใหญ่ผลิตอังกฤษหมดเลย
อ๋อเขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย
มันรู้สึกว่าเป็น celebrate ของเขาสักอย่างเป็นแบบฉลองอะไรสักอย่างแหละ
อืม
ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้เดาเดาอีกแล้ว <laughs> และที่อยากให้ดูก็คือคานหน้าของรถคันนี้ คานหน้าของรถคันนี้ไม่มีตุ๊กตาคานหน้านะครับ เป็นแบบห้อย ห้อยนะครับ เป็นแบบห้อยเลย เห็นไหมไม่มีตุ๊กตาคานหน้า เห็นนะยาวมายาวมาแล้วก็มีติ่ง
อืม
ติ่งที่เหมือนจะใส่ตุ๊กตาคานหน้าแต่ไม่ได้ใส่
อืม
แต่ว่าเขาจะมีรอระบบรองรับน้ำหนัก ผมไม่รู้ว่าเขาใช้ภาษาเรียกว่าอะไร แต่ถ้าเป็นจอห์นเดียร์เขาจะเรียกว่า Triple Link Suspension ก็คือ ระบบซับแรงกระแทกโดยมีกระบอกไฮดรอลิกตรงนี้ เห็นนะก็มีระบบกระบอกไฮดรอลิกตรงนี้ที่คอยซับแรงกระแทกเวลา <coughs> รถเกิดการเอียงหรือการตกหลุม
อืม
ก็จะมีระบบ suspension ให้ เนี่ยตัวห้อยเห็นนะ เข้าไปไงวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวค่อยขับเดี๋ยวค่อยขับ
หมด
เดี๋ยวเฮียมาก่อนเดี๋ยวขับเดี๋ยวขับ นี่สวยไหม
สวยสวย
ขออนุญาตขึ้นดูตัวรถหน่อยนะครับ ล็อกหรือเปล่า ไม่ล็อกนะฮะ โอ้โหไม่ล็อกด้วยเสร็จบอย มีกุญแจเปล่า
ขับไปเลยรับไปเลย
มีเบาะนั่งด้วยโอม
เออมีเบาะนั่งข้างๆด้วย
โอ้ยเสียบกุญแจด้วยมึง นี่มีกุญแจเสียบอยู่
<laughs> เสร็จ
เต็ดบอย ใช้เครื่องเสียงของไพโอเนียนะครับ เนี่ยระบบไฟเต็มที่เลย
อืม
ระบบเกียร์เป็นแบบไฟฟ้าล้วนแล้วครับ ไฟฟ้าหมดเลยนะฮะ ผมไม่รู้เท่าไหร่สำหรับเกียร์ของจอไอของ New Holland เนี่ยถ้าเป็นจอห์นเดียร์เนี่ยผมจะรู้หมดเลย แต่ตัวนี้คือไม่รู้ แต่เบาะนั่งกับตัวควบคุมจอยสติ๊กเนี่ย ระบบสั่งงานของเกียร์เนี่ย อยู่ในตัวเดียวกันเขาเรียกว่า Command Arm
อืม อืม
เนี่ยเป็นระบบ Command Arm อันนี้
อ๋อนี่สั่งงานด้วยตัวนี้เลย
ใช่เราเพิ่มเกียร์เนี่ยเพิ่มเกียร์เพิ่มความเร็ววางหงวางหางเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ตรงนี้นะ
อืม อืมอืมอืม
แต่มันเลือนหมดแล้วอะถ้าเป็นจอห์นเดียร์มันจะอยู่ตรงนี้นะเพิ่มความเร็วคันเร่งเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวรถระดับนี้เออเหมือนของน้าทัศน์อ่ะที่ผมเคยไปถ่ายก็ควบคุมกับนี่เลยยกหางลงหางอ่ะ
อันนั้นดีกว่านั้นเยอะ
อันนั้นดีกว่านี้อีก
อันนี้ดีกว่าตรงนั้นเยอะเยอะเลยเยอะเลย
เอาอันนี้ดีกว่า
ผมใช้คำว่าเยอะเลย มีระบบ อะไรเนี่ย กลับบ้านเหรอ ผมไม่รู้เลยว่า New Holland เขาเป็นระบบเกียร์แบบไหนอะไรยังไง แต่ที่เฮียบอกเมื่อกี้ command อะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกัน ต้องขออนุญาตเฮียด้วยล่ะเนี่ยครับ ตัวนี้คือเป็นสิ่งที่ คนไทยต้องรู้จักใช้แล้วนั่นก็คือ coupler ไฮดรอลิกที่เอาไว้ไปใส่ไฮดรอลิกเสริม
อืม
ข้างหลังมีถึง3มี4 pot pot 1 pot 2 pot 3 pot 4ระบบ
อืม
PTO มีตัวเร่งรอบอยู่3ตำแหน่งเหรอ มีหอยทากมี diff lock มี 4 wheel auto กับไม่ auto
อืม เฮ้ยนี่ถ้าเราขับคันนี้เราต้องเข้าอบรมเป็นวันเลยเนี่ย
คือเมืองนอกกับเมืองไทยต่างกันคือเมืองนอกเขาจะดูคู่มือก่อนขับรถ
เออ
เขาจะให้เคลียร์ก่อนที่จะเอาไปขับแต่คนไทย
อืม
ลองเลย
เออ
<laughs> ลองตอนนั้นเลยกูอยากลองคือกูลองเลยแต่เมืองนอกคือเขาต้องดูคู่มือก่อนที่จะขับ
อืม เนาะที่จริงมันต้องศึกษาก่อนระบบเกียร์มีเท่าไหร่
เหมือน ซื้อมือถือมานี่อ่านคู่มือก่อนไหม
เออ ไม่อ่ะใช้เลยอ่ะ
เออ
เออเนี่ยอย่างเช่นปุ่มเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรมั่งใช่ไหมล่ะมันต้องมีคู่มือ
เห็นนะ เออ ใช่
บอก สัญญาณไฟเพราะว่ารถระดับนี้มันระบบมันเยอะ
คือถ้ามือหนึ่งเมืองไทยผมว่าเลข4อ่ะคันนี้ต้องมี 4 ล้านอ่ะคือเกียร์ดิเข้าเกียร์ง่ายมากเห็นไหมเดินหน้าถอยหลัง
อืม อืม
ไอ้ เลิกคิดคูโบต้าแค่ไฮดรอลิกเกียร์อะยังอันนี้ไปนี่คือระบบแบบ
อืม
สั่งเกียร์เดินหน้าถอยหลังเพิ่มเกียร์ตรงนี้ได้เลย
อืมอืมอืม
สมมติเราจะเพิ่มความเร็วเกียร์เรากดตึ๊ก
อ่า
1 2 3 4มันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆ
แล้วเวลาหนูกัดสายอะซ่อมยากปะ
ก็อย่าให้มันมีหนูสิ เนี่ยอันนี้คือตัวตบ PTO
อืม
ตบ PTO มีทั้งหมด โอ้ย จริงดิ PTO 1 2 3 4 5 6 6 เกียร์
หกระดับเลย
ระดับมีเต่ากระต่ายด้วย
เอาไม่เช่าอืม
มี auto PTO เห็นนะเนี่ยเปิดปิด PTO auto แม่เจ้าคือเห็นไหมเขาสั่งงานโดยมือข้างขวาข้างเดียว
อืม อืม
ข้างซ้ายไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
ข้างซ้ายมีเนี่ยแค่นี้
เออ
เบรกมือ
กับถือน้ำชุ่มคอได้
ครับ เปิดแอร์ แล้วก็เบาะเสริมนี่นะพากิ๊กพาอะไรมาทำงานด้วยเลยได้เลย
อืม รุ่นนี้มันตั้งขับเองได้ไหมไปตรง
ขับเองต้องมีตัวคอยควบคุมเป็นตัวเขาเรียกว่า เป็นตัว GPS อ่ะเป็นตัวระบบนำร่องเขาเรียกระบบนำร่อง
อ่า อืม
คันนี้สามารถใส่ระบบนำร่องได้
อืม
คือรถแทรกเตอร์เมืองนอกมันจะมี port มันต้องมีสักจุดหนึ่งที่ไว้เสียบระบบนำร่องได้บ้านเราถ้าไม่ใช่โรงงานน้ำตาลก็คือไม่ได้ใช้ระบบนำร่องต้องเป็นแบบว่าเจ้าใหญ่ๆที่มีที่แบบว่าหลายพันไร่หรือเป็นหมื่นไร่ถึงจะใช้ระบบนำร่องแล้วมันถึงจะคุ้ม
อืม
ถ้าอย่าง บ้านๆเหมือนเราเนี่ยหมดสิทธิ์อ่ะใช้ระบบนำร่องถ้าแบบว่าไม่รวมกลุ่มกัน
ช่วงนี้บอยพาผมมาเจอแต่รถใหญ่ๆอย่างนั้นเลย
อยู่ที่โอ้ย
เออ
8,000 ชั่วโมงนะครับ 8,200 ชั่วโมง
อืม
เปิดหมอลำด้วยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
อยู่ในเกียร์ป่ะ อยู่ในเกียร์ป่ะสตาร์ทได้ป่ะ
ไม่เกียร์ไอ้ขึ้น N อยู่
อุ้ยดูหน้าปัดดิ
N
จะรู้ไหมเนี่ยไฟจุดไหนบ้างวะ
N เบรกมือไฟติดโฟ
เบรกมือ อ่าโฟวินไอ้นั่น
อันนั้น
แรงดันน้ำมันเดี๋ยวพอสตาร์ทมันจะดับกับหม้อแบตอันนี้รู้
โอเค เนี่ยขอลองสตาร์ทได้ไหมไม่ขอดีกว่าต้องไม่ขอดีกว่า ขอลองเนี่ยเฮียให้ลองอยู่มั้งเฮียใจดีเฮียอู้ใจดีนี่ไฟเห็นไหมมีไฟหน้าไฟกระจกไฟหรี่ตรงกลางไฟบนไซเรน
อืม อืม อืม
ไฟบนนี้ไฟล่างตกล้อ
อืม อืม
สุดยอดอ่ะอันนี้ปุ่มตัดไฟ
อืม
ทำไมต้องมีปุ่มตัดไฟอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กันไฟไหม้ไง
อ๋อ
ระบบ
สมมติมีไฟระบบไฟช็อต
ตัดไฟรถทั้งคันเนี้ย
สมมติไฟช็อตอะไรตัดเลย
ตัดเลยกดตรงนี้ตัดเลย
เออ safety มันต้องดี
คือ <laughs> ซื้อรถตั้งหลายล้าน
ถามว่า ผมก็ชอบนะแต่ว่าเราจะเอาไปไถได้ไหมในบ้านผมเนี่ย
ไม่ได้
อืม
ผมดูนี่นะ
เออมันหันได้
เห็นนะ
อืม
เห็นนะ เหมาะสำหรับคนที่สมมติบางจุดเนี่ยเขาทำงานอย่างเงี้ยเขาต้องดูตรงนี้ฝั่งนี้บ่อยๆเขาจะปรับเบาะมันตรงเนี้ย
อ่า
เขาไม่ต้องเอาเท้ามาเหยียบตรงนี้เลยนะเขามองตรงเนี้ย
อืมอืมอืม
คือทุกอย่างมัน control ของมันเอง
นิ่มปะบอก
ลองนั่งดูเดี๋ยวลองนั่งดู
โอ้
เดี๋ยวลองดิ
ได้อยู่
อ่ะ
อ่ะผมลองนั่งอ่ะ โอ้โห
โอ้ ไม่เมื่อย
เออไม่เมื่อย
ขับได้ทั้งวัน
ใช่
แบบนี้ขับได้ทั้งวัน
นี่ให้เมียนั่งบนได้เลยเนี่ย
ว่าไปอ่ะปรับพวงมาลัยได้นี่ เห็นนะ
เออใช่
สุดยอดป่ะ
เฮ้ยมันนิ่มแบบนี้ทำไมรถเมืองไทยเรามันไม่ทำแบบนี้วะ
แล้วตกหลุมก็ไม่อันนี้นะไม่สะเทือน
ใช่ไม่สะเทือนเลย
ผมไม่แน่ใจว่า body ที่นี้เป็นโช้คด้วยไหม body เป็นโช้คด้วยนะตู้แอร์เป็นโช้คด้วย
โอ้ดูดิ เออ
เนี่ย
ไม่สะเทือนเลย
เฮ้ตู้แอร์โครงแต่รถไม่โครงเห็นไหม
นี่นะรถบ้านเราถ้ามันใส่ใจเรื่องเบาะนั่งสักหน่อยนะอยากจะบอกเลย
ซื้อไหวปะล่ะ
โอ้ยก็แถมมาให้กับรถก็บวกราคาในนั้นอยู่แล้ว
<laughs> ให้ทายว่าเบาะนี้กี่บาท
กี่บาท
ไม่รวม command arm ก็ได้
อ่า
แค่เบาะอย่างเดียวถ้าเป็นจอห์นเดียร์ มีเลข 60,000
6,000 60,000โอ้โห
แค่เบาะอย่างเดียว60,000กว่าบาท
ไม่ใช่ เออ เอาไม่ต้องถึงขนาดนี้ก็ได้แต่ให้มันนิ่มกว่านี้ไง
ไม่รวม command arm นะถ้า command arm ด้วยรู้สึกว่าจะเป็นแสน
อืม แต่คือให้มันนิ่มกว่านี้
เนี่ยนี่
ถึงไม่ต้องขนาดนี้ก็เออ
นะ สุดยอดนะเขาใส่ใจรายละเอียดนะให้เพื่อให้คนขับสบายอ่ะ
นี่อะไร รถเราแหมนิ่มอยู่ปีแรกปีสองอยู่แบบนี้แล้ว
<laughs> เดี๋ยวดิฮะ
มีม่าน
นี่ด้วยคุณ
สโลปหลังคา
มีสลูปด้วย
เออ
ต้องล้างหน่อย
อืม
มีม่านฮะ
อืม
อันนี้นะครับสั่งเพิ่มซื้อเพิ่มซื้อเพิ่ม
อืม
ทุกอย่างเนี้ยมันจะเหมือนซื้อรถสปอร์ตคือเราต้องซื้อเพิ่มทุกอย่างเบาะเนี้ยเบาะผมนั่งเนี่ยก็ต้องซื้อเพิ่ม
อืม
command arm ต้องซื้อเพิ่ม เกียร์ต้องซื้อเพิ่ม
แต่เนี่ยการซื้อมือสองมันดีคือมันครบมาแล้ว
1.8 ล้านเองนะรถซิมคัน1.8 ล้าน
เออ
save ไปครึ่งหนึ่ง
ใช่ คือมันครบครันมาหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยพูดไปเดี๋ยวผมไม่ได้ขายรถใหม่ มามันแล้วแต่คนครับแต่นี่มันก็ 8,000 ชั่วโมงไงคือถ้าเป็นรถมือสองการ
อืม อืม
maintenance มันก็ต้องเพิ่มขึ้น
อืม
มันก็ต้องเพิ่มขึ้นต้องยอมรับเรื่องการของ maintenance ถ้าซื้อมือหนึ่งมันก็เริ่มต้นชั่วโมงที่ศูนย์ การ maintenance ก็จะมีแค่น้ำมันเครื่องน้ำมันของเหลวอย่างเดียวนะ อะไรประมาณนั้นเดี๋ยวผมไม่ได้ขายรถใหม่
ผมว่ารถคลัสระดับนี้8,000 ชั่วโมงถือว่าไม่เยอะนะ
8,000 ชั่วโมงดูสภาพดิ
แต่ถ้าเป็นรถบ้านเราอ่ะ8,000ถือว่าเยอะอยู่
เอาแค่ 2,000 ก็ได้
เออ
บ้านเรารถ 2,000 บ้านเราก็เขาบอกโอ้โหรถชั่วโมงเยอะจัง
เออแต่ผมว่าคลาสรุ่นนี้8,000ไม่เยอะอะ
8,000แต่สีดูดิภายในเก็บดูดิเขาใช้รถถูกวิธีครับรถคันนี้คืองานลากอย่างเดียวมันงานลากอย่างเดียวมันเลยไม่พัง
อืม เขาใช้ถูกประเภทถูกวิธี
เขาใช้ถูกวิธีเขารู้จักใช้เขารู้จักบำรุง
ไม่เหมือนบ้านเราเอารถมาชนไม้ยางเลยป้องป้องป้องใช่ไหมรถมันมีไว้ลากจูง
เขาไม่มีล้อหมุนฟรีทิ้งเขาไม่มีนะเขาไม่มีให้ล้อหมุนฟรีนะ
อ่า อืม
ล้อหมุนฟรีทิ้งคือการทิ้งน้ำมันเชื้อเพลิงโดยเปล่าประโยชน์
อืม
อันนี้คือทุกการหมุนคือต้องเป็นงาน
ใช่ผมก็เห็นคลิปต่างประเทศนะคือไปแบบนิ่งมากใช่
ไปเรื่อยๆเนิบๆไปเรื่อยๆไม่ให้เสียตังค์เปล่าไม่ให้ล้อหมุนถ้าล้อหมุนฟรีทิ้งยางเปลือง น้ำมันเปลืองแต่นี่คือ
อืม
ทุกอย่างต้องให้ได้คุ้มค่าทุกบาททุกเงินนี่เขาขายต่อเขาจะได้เงินคืนอยู่
อืม อืม
เขาซื้อมาแล้วเขายังขายได้อีก คือเขาแล้วผลผลิตบ้านเขาดีไง ราคาดีบ้านเรา
แต่ห้องโดย
ต่ำเตี้ยเลยเต็มเลย
มันมีโช้คด้วยอะดูดิ
ห้องโดยสารก็มีโช้ค
เออ ว่า
เบาะก็นิ่มห้องโดยสารก็นิ่มพี่น้องคิดดู 1,850,000 บาท
ใช่ได้แค่ฝัน
ใครซื้อคันนี้ไป ก็มาบอกผมด้วยนะครับผมจะตามไปขับ <laughs> เฮลครับตลาดแทรกเตอร์ชลบุรีก็มาลองดูกัน เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังดีกว่าอ๋อนี่ดูดิปรับระดับอะไรไม่รู้อ่ะแต่รู้ว่ามันคือดีอ่ะเนี่ยยกหางเห็นนะเรายกหางตรงนี้ก็ได้
อืม อืม
จบที่ตรงเนี้ย
อืม ข้างเดียว
จบมือข้างเดียวอ่ะทุกอย่างจบที่มือข้างเดียวอ่ะ
ใช่
เฮียไปไหนวะเฮียนั่นเฮียอยู่นั่นนะ
เนี่ยขับให้เมียนั่งตักได้สบายทั้งวันเลยอ่ะ
เฮ้ ยไปขอเฮียก่อนครับพี่น้อง